ทำไม พระพุทธเจ้านั้น จึงสอนให้เรา ฝึกจิตฝึกใจ ฝึกให้เรานั้น ทำแต่กรรมดี ละกรรมชั่ว ออกจากจิตจากใจของพวกเรา เพราะว่า เมื่อถึงเวลา ที่เราตาย จะมีช่วง ระยะเวลาหนึ่ง ภาพ ที่เราเคยทำเอาไว้ จะมาปรากฏ อยู่ในสมอง เมื่อภาพเหล่านั้น ปรากฏเกิดขึ้น สมองของเราหรือจิตใจของเราก็แล้วแต่ สิ่งที่จะปรากฏเป็นภาพนั้น ถ้าเป็นภาพ แห่งการที่เราเคยทำบาปทำกรรมเอาไว้ เช่นฆ่าปลาฆ่าหมูฆ่าวัวฆ่าควาย ฆ่าไก่ฆ่าเป็ดอะไรก็แล้วแต่ หรือทำอะไรที่ผิดศีล ถ้า กรรมชั่วนั้น มันมีมากกว่ากรรมดี ภาพแห่งการที่พวกเรา ทำชั่วนั้น ก็จะปรากฏเกิดขึ้น เมื่อปรากฏเกิดขึ้นแล้ว จิตของเรา ก็จะผูกพันอยู่กับกรรมชั่ว เมื่อ ภาพปรากฏเป็นนิมิตแล้ว เมื่อกรรมชั่ว ที่เราทำอยู่เป็นประจำ บังเกิดเกิดขึ้นมา แน่นอน สถานที่เราจะต้องไปเกิด ต้องเป็นอบายภูมิ อย่างแน่นอน แต่ว่า ถ้าเราฝึกปฏิบัติ มันให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา สวดมนต์อยู่เป็นประจำทำแต่คุณงามความดีสร้างแต่กรรมดี ถ้าภาพเหล่านั้นปรากฏเกิดขึ้น เช่นเห็นเราไปทำบุญที่วัด เห็นเราตักบาตรตอนเช้า เห็นเราสวดมนต์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความดี เมื่อภาพเหล่านั้นปรากฏเกิดขึ้น แน่นอน สิ่งที่พวกเราจะไป ย่อมมีสวรรค์ เป็นที่เกิดอย่างแน่นอน แต่ถ้าใจของเรามีกำลัง อาจจะเกิดเป็นพรหม หรือเข้านิพพานก็ได้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า จิตเตสังคลิเถสุคติ จิตใจของพวกเรานั้น ที่ฝึกดีแล้ว ย่อมไปสู่ความสุข อันมีสุคติภพภูมิเป็นที่ตั้ง ขอให้พวกเรานั้น จงพยายาม เริ่มสร้างกรรมดี ตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่ชีวิตของพวกเรานั้น จะสายเกินแก้